หอยเชอรี่สีทองของเล่นชิ้นใหม่ของ BanInzee ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่เปลือกทองเนื้อทอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหอยหวานน้ำจืด หรือเป่าฮื้อน้ำจืดนั่นเองค่ะ เขาว่ากันว่าเนื้อเนี่ยกรอบนุ่มเหมือนปลาหมึกเลยค่ะ ไม่เหนียวไม่คาวเหมือนกับหอยเชอรี่สีดำที่เราเห็นกันตามทุ่งนานะคะ ตอนนี้กำลังมาแรงเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาอาหารให้กับหอยเชอรี่ของเราก่อนนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นแหนแดง สั่งจาก Shopee นะคะ ก็โอเคอยู่ คือได้มาก็ยังถือว่าสด แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมไว้เป็นอาหารหอยกันค่ะ ระหว่างรอหอยนะคะ เราก็จะเอาแหนแดงมาเลี้ยงในภาชนะก่อนนะคะ ก็พยายามหาภาชนะที่พอจะใส่น้ำได้ แล้วก็เลี้ยงแหนแดงไว้แบบนี้เลยค่ะสำหรับน้องหอยเชอรี่สีทองของเรานะคะ ก็สั่งมาจากเพจนี้เลยค่ะ ของคุณลุงทองใบทีขาว ซึ่งแกเลี้ยงในบ่อดิน แล้วก็มีบ่อผ้าใบด้วย ให้มาเยอะมากเลยค่ะ แถมมาเต็มเต็มกล่องเลย ได้หอยมาทั้งหมดนะคะ หอยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้มาทั้งหมด สิบห้า ตัว แถมมีไข่ ไข่หอยเชอรี่สีทองนะคะ อีกสามสิบลังเลยค่ะ แถมมาเยอะมาก จริงๆนะคะ เราตั้งใจจะเลี้ยงเขาในทดลองเลี้ยงในกะละมังก่อน แต่เห็นไข่เยอะขนาดนี้ ถ้าฟักเป็นตัวออกมาแล้วก็งานเข้าละทีเนี้ยสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยนะคะ เขาก็จะจัดส่งโดยการจำศีลหรือทำให้หอยหลับ แล้วก็แพ็คส่งมา เพราะฉะนั้นเราต้องปลุกให้เขาตื่นก่อน โดยการเอาน้ำใส่นิดหน่อย หล่อน้ำไว้เพื่อให้เขาฟื้น ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้ว บางตัวก็เริ่มเดินแล้ว ค่อยๆขยับตัว ค่อยๆฟื้นกันทีละตัวสองตัว รอดครบหมดทุกตัวเลยค่ะ ไม่มีตายเลย หลังจากที่เราปลุกหอยจนฟื้นแล้วนะคะ เราก็เอาหอยมาลงน้ำในอ่างที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ตอนแรกก็แอบกังวลอยู่เหมือนกันว่าเขาจะตายไหม เพราะว่าพอเราเอาเขาลงน้ำเนี่ย เขาจะทำตัวลอยน้ำอะค่ะ เหมือนหอยตายเลย ก็กลัวเขาน็อกน้ำอยู่เหมือนกัน แต่น้ำเนี่ยเราก็จริงๆแล้วเราเตรียมไว้ สองสาม วันแล้ว เพื่อรอเขาโดยการใส่พืชน้ำไป เช่นดอกจอก ดอกแหน เพื่อไม่ให้เขา เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เวลาหอยมาจะได้อยู่กับน้ำที่เราเตรียมไว้ได้ โดยที่เขาไม่ตาย หลังจากปล่อยเขาลงน้ำได้สักพักก็ค่อนข้างโอเคนะคะ เขาก็เริ่มกินอาหาร เราก็แอบดูเขาตลอด เขากินเก่งมากเลยค่ะ จอกแหนที่เราให้ไว้นะคะ ตื่นเช้ามาแหนแดงหายเกลี้ยงเลยค่ะ เหลือแต่ขี้หอยเต็มไปหมดเลย เขากินเก่งจริงๆค่ะ เก่งมาก ดูสิคะ ลุมกินกันใหญ่เลย อันนี้แม้แต่ตอนกลางวันเขาก็กินนะคะ กินทั้งกลางวันกลางคืนเลย อันนี้เราลองให้เป็นใบชะพู ลุมกันใหญ่เลย สงสัยจะชอบค่ะ เห็นเขากินได้แบบนี้นะคะ เราก็สบายใจค่ะ เพราะอย่างน้อยเขาก็ไม่ตายแล้วล่ะค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย ให้อะไรเขาก็กินหมด จริงๆแล้วหอยเชอรี่สีทองเนี่ย เขาเป็นหอยที่รักสะอาดอยู่นะคะ คือเขาชอบน้ำสะอาด แต่ตัวเขาเองเนี่ยชอบทำให้น้ำสกปรก ก็คือเขาขี้เก่ง กินเก่ง แล้วก็ขี้เก่ง เพราะฉะนั้นเราต้องถ่ายน้ำบ่อยๆ จากที่เราได้ศึกษาวิธีการเลี้ยงจากช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะ ที่เขาเอามาแชร์กันเนี่ย ก็คือการที่จะเลี้ยงหอยเชอรี่ได้รอดหรือไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นถ่ายน้ำบ่อยๆ ดูสิคะ เราให้เป็นตำลึงเขาก็กิน จริงๆแล้วเขากินได้หลายอย่างมากเลย ผักเกือบทุกชนิดเลยที่เขากินได้ จาก BanInzee เนี่ยที่เราเราลองเลี้ยงเนี่ยนะคะ ที่เราให้ก็จะมีตำลึง มีแหนแดง มีจอก แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย ใบชะพู ใบหม่อน แล้วก็ใบผงชูรสหรือคะน้าเม็กซิโกนะคะ เขาก็ชอบกิน ไม่ว่าเราจะให้อะไรนะ เขาก็กินหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยค่ะ ทิ้งไว้แต่ขี้เต็มไปหมด ทุกๆวันนะคะ ที่เราเอาผักมาให้เขากิน เราก็จะมามองดูเขากินแบบนี้เลย <laughs> ดูสิคะ เขากินเก่งขนาดไหน ช่วงนี้นะคะ สำหรับอาหารเราก็จะให้เป็นพืชน้ำ แล้วก็เน้นพวกผักไปก่อน ยังไม่ได้ให้เป็นหัวอาหารหรือว่าอาหารเสริมอะไรเลย ให้เขาปรับสภาพไปก่อนค่ะ สำหรับไข่นะคะ ที่ใกล้ฟักแล้วก็จะออกสีขาวๆ เราก็จะเอามาใส่ถังไว้แบบนี้เลย อันนี้เป็นถังไม้ม็อบนะคะ กะว่าถ้าเขาแตกเป็นตัวแล้วเนี่ย เขาจะเดินลงรูแล้วก็ตกลงไปในน้ำเองเลย อันนี้ก็เป็นตู้ปลาขนาดเล็กที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็เอามาเลี้ยงหอย ก็คือเอาไข่วางไว้นะคะ ตอนนี้ไข่เริ่มแตกแล้วก็เป็นตัวหอยเล็กๆ เล็กมากเลยค่ะ ตัวเท่ากับไม้ขีด หัวไม้ขีดจริงๆเลย อันนี้พอเขาเป็นตัวแล้ว เขาแตกตัวแล้ว เขาก็เดินได้เลยนะคะ สังเกตดูนะคะ เขามีการขยับตัวแล้ว เดิน แล้วก็เดินลงรูเองด้วย เหมือนรู้เลยค่ะว่ามีน้ำอยู่ข้างล่าง ดูนะคะ เขาลงรูแล้ว แล้วเขาก็ค่อยๆหย่อนตัวลงมาแบบนี้เลย หย่อนตัวลงมาแล้วก็ทิ้งตัวลงน้ำ คือมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากที่เขารู้ได้ยังไงว่ามีน้ำอยู่ข้างล่าง และเขารู้ได้ยังไงว่าเขาจะต้องลงรูแบบนี้ สังเกตดูนะคะ เขาจะค่อยๆปล่อยตัวลงมา โดยที่ไม่ทิ้งตัวลงไปเลยทันทีนะคะ เหมือนเขาจะมีสร้างใยอะไรเล็กๆ เพื่อที่จะค่อยๆหย่อนตัว หย่อนตัวลงมา ให้ให้เบาที่สุดอะค่ะ ดูนะคะ สังเกตดูตัวนี้ หย่อนลงมาแล้วค่ะ เหมือนมีใยอะไรเล็กๆสักอย่าง ใยบางๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ห้อยตัวลงมา แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะทิ้งตัวลงน้ำไปเลยค่ะ ดูนะคะ ก็เป็นสิ่งที่แปลกนะคะว่าสิ่งมีชีวิตเขาสามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้ โดยสัญชาตญาณของเขาเองเลย ก็แปลกดีค่ะ อันนี้เราเตรียมจอกแล้วก็แหนแดงเอาไว้ให้เขานะคะ เพื่อให้เขาตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะได้ยึดเกาะกับรากของดอกจอก แล้วก็กินพวกตะไคร่น้ำหรือว่ารากเนี่ยเป็นอาหาร เพราะตัวเขาเล็กมากเลยค่ะ ดูสิคะเต็มไปหมดเลย ไข่หนึ่งรังเนี่ยสามารถแตกเป็นตัวหอยออกมาได้หลายร้อยตัวเลย หรือถ้ารังใหญ่ๆนี่อาจจะเป็นหลักพันเลยก็ได้ และคิดดูแล้วกันว่า สามสิบ รังที่เรามีเนี่ย เราจะเอาภาชนะที่ไหนมาเลี้ยง ถ้าลูกหอยพวกนี้รอดขึ้นมานะคะ งานเข้าแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งนะคะ ว่า BanInzee ของเราจะใช้ภาชนะอะไรในการเลี้ยงหอย เพื่อให้เพียงพอกับลูกหอยที่เรามีอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม BanInzee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วกลับมาอัปเดตกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ